Art นี่อันนี้ก็มาที่ Wisconsin มีพวกร้านอาหาร มี street art ตรงนี้ด้วย นี่ How you feeling about have Thai food in America first time?
Not too impressed. About the same as Thai food in Thailand.
วันนี้มากินนี่อาหารไทยที่อเมริกาที่ Wisconsin นะคะ ดูมีพวกกับแกล้มพวกอะไรด้วยนะ มีของเยอะเลย เมนูต่างๆ มีซุป มีอะไรหลายอย่าง เดี๋ยวลองดูกันนะว่าแบบรสชาติแล้วก็หน้าตาจะเหมือนประเทศไทยหรือเปล่า มากินร้านก็ตกแต่งแบบไทยเลยนะคะ วันนี้มากินอาหารไทยที่ Wisconsin ที่อเมริกานะคะ ดูว่ารสชาติจะอร่อยเหมือนประเทศไทยหรือเปล่านะ แล้วก็ราคาก็อยู่ประมาณ สิบสองสิบสาม ดอลลาร์นะ ก็ตกประมาณ สามสี่ร้อยประมาณนี้นะ ดูว่าหน้าตาเป็นยังไงอืม ผัดไทย
Not much rice there.
ผัดไทยไก่ หน้าตาก็ใช้ได้นะคะ มีผัดซีอิ๊วไก่นะคะ ขนาดแบบเยอะมาก นี้เช็คบิลก็ ห้าสิบเอ็ด ดอลลาร์นะคะ มีแกงเขียวหวาน สิบสี่จุดเก้าสิบห้า Hot pot Must have elephant นะ Smile. Mom tell you not happy. <laughs> มีแม่บอกว่าดักลาสไม่มีความสุขเวลาถ่ายวิดีโอ <laughs> เมืองก็สวยนะคะ มีตรงนี้ก็มีแบบเหมือนตึกเก่าๆนะ นี่มาหาอะไรกินกัน ขับรถเล่นตอนเย็นๆแล้วก็หาอะไรกิน กินอาหารไทยที่อเมริกา Oh, have some restaurant here. นี้จะเหมือนแบบเป็นเมืองเก่าอะไรสักอย่างนะคะ แล้วก็มีพวกร้านค้าร้านอะไรขายตรงนี้ มีตึกอพาร์ตเมนต์ ตอนนี้เวลาที่อเมริกาดูเวลานะคะ สองทุ่มกว่า สองทุ่มสามนาที ฟ้าก็ยังไม่มืดนะ ที่นี่จะมืดก็เกือบเกือบสามทุ่มเลยนะ แล้วก็ถ้าเดือนบอกว่าเดือนต่อไปนี่จะมืดประมาณสามทุ่มเลย